คุณผู้ชมครับล่าสุดพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองแม้ว่าจะเหลืออายุราชการอีกไม่กี่วันนะครับออกมาขอบคุณนายกรัฐมนตรีอนุทินที่ให้ไฟเขียวหรือว่าให้สิทธิ์ขาดกับทหารในการเปิดปิดด่านชายแดนนะครับซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาผบ.เหล่าทัพก็มีมติร่วมกันแล้วนะครับว่าจะยังไม่มีการเปิดด่านอย่างเด็ดขาดนะครับหากเขมรยังไม่พ้นสภาพของการเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยนะครับเพราะว่าล่าสุดพลโทบุญสินบอกเลยนะครับว่าจนถึงปัจจุบันนี้แม้จะมีการประชุมกันมาแล้วหลายวงตั้งแต่ อาร์ บี ซี เจ บี ซี แล้วก็ จี บี ซี นะครับ เขมรเนี่ยพูดดีหมดนะบอกว่าจะถอนกำลังบอกว่าจะเก็บทุ่นระเบิดบอกว่าจะปราบปรามแก๊ง call center นะครับแต่ทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคำลวงพูดอย่างทำอย่างทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากแม่ทัพภาคสองบอกว่ายังไม่เห็นเลยครับว่าเขมรจะมีท่าทีถอนอาวุธหนักนะครับและที่สำคัญยังมีการเพิ่มกำลังเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของกองเอ่อของกองทัพภาคที่สองเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งสถานการณ์นั้นก็แทบไม่ได้ต่างอะไรกันเลยกับพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งโดยเฉพาะที่จังหวัดสระแก้วนะครับพบว่ามีการเกณฑ์กำลังทั้งชาวบ้านเข้ามาเป็นโล่มนุษย์แล้วก็ทหารเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานกับหนองย่าแก้วยั่วยุอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นเดียวกับพื้นที่ของจังหวัดตราดนะครับที่พบว่าลุกล้ำอธิปไตยดินแดนของประเทศไทยมากกว่า สิบเจ็ด จุดแล้วก็บ่อนคาสิโนนั้นก็สร้างลุกล้ำเข้ามาในดินแดนของประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันแล้วก็ตัดถนนเข้าไปด้วยนะครับเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลกับกองทัพก็ประสานเสียงประชาชนเองก็สนับสนุนนะครับงานนี้จับตาดูยาวๆเป็นหนังม้วนยาวนะครับรัฐบาลเองก็ควรที่จะมีมาตรการ ในการแก้ไขในการ support พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนซึ่งได้รับผลกระทบโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าสถานการณ์การปิดด่านชายแดนเนี่ยน่าจะเป็นหนังม้วนยาวอย่างแน่นอนครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละ สามร้อยเก้าสิบ บาทด้านในมี สิบ ซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคนนะครับโดยเฉพาะ Normal ยุคนกับ Easy ยุคนเนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียง สาม ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้วห้าร้อยเก้าสิบขายแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ หก เจ็ด แปด เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee อ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคคนออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุสามสิบกว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยสี่สิบนะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้าสองไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน บี ห้า แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนละ ไม่ให้อ้วนละอ่าเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคนชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอยงอยตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบแต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลยสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน Inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคน Easy ยุคนหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกินห้า หก เจ็ดเดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเอง อันดับที่สองนะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่สามหาตัวช่วยแล้วครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันน่ะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผม ขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็ก ๆ ที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงาน เลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆ ก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับ ต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้น เราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชม เราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไป ขอบพระคุณครับ